บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ สามไร่เศษนะครับท่านผู้ชมครับ ขายยกแปลงสี่ล้านบาท สูงกว่าถนนนะครับ สวยงามนะครับ ทุ่งเบญจาท่าใหม่จันทบุรี ทุเรียนหมอนทองนะครับ พร้อมให้ผลนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ดูต้นโล่งโปร่งดีนะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกไว้เต็มแปลงเลยนะครับ หมอนทองนะครับ นี่บ้านน่าอยู่มากครับท่านผู้ชมครับ แค่บ้านก็ปาก็ไปเป็นล้านเลยนะครับ นี่ครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ ท่าใหม่จันทบุรีแค่นี้เอง ใครอยากมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไว้พักผ่อนหรือวัยเกษียณหรือคนในพื้นที่นะครับ อ่า ก็ติดต่อสอบถามได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ อ่า พูดคุยกันได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ วัยเกษียณนะครับ หรืออยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ อยากหลีกหนี ความแออัดยัดเยียดนะครับ หลีกหนีฝุ่น พี เอ็ม นะครับ ไป สปาปอดนะครับ ไปเติมแบตเตอรี่ให้ชีวิตนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ยังดีนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วค่อยกลับมาสู้งานใหม่ นี่ครับ สบายสบายเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม